สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ อี พี นี้นะครับเป็น อี พี ที่ สองร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับผมพบกับผมเช่นเคยที่ช่องทอนพระเครื่องนะครับ วันนี้นะครับพี่ๆผมก็จะนำพระสมเด็จนะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับเอามาให้พี่ๆ เอฟ ซี ได้รับชมกันนะครับเอามาแบ่งปันราคากันนะครับผมถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับดูแล้วชอบดูแล้วถูกใจนะครับก็สามารถโทรติดต่อมาได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า ส่วน ไอ ดี ไลน์ นะครับแอดไลน์ได้ที่ ที ที เอ็น เก้า แปด เจ็ด นะครับ ที ที เอ็น เก้า แปด เจ็ด นะครับ อ่าพี่ๆครับอ่าอย่างที่พี่ๆเห็นอยู่ด้านหน้าตอนนี้เลยนะครับอันนี้นะครับคือ ผมได้มาแบบนี้นะครับพระอยู่ในกรอบเดิมๆ ของ ของท่านเลยนะครับ เพียงแค่ว่าผมเอามาให้พี่ๆดูว่าพระเขามาในกรอบลักษณะนี้นะครับอ่า มาในกรอบลักษณะนี้ไม่ได้อยู่ในกรอบทองไม่ได้อยู่ในกรอบเงินนะครับเป็นอยู่ในกรอบสแตนเลสกรอบพุกนะครับเขาเรียกกรอบพุกนะพี่นะเนี่ยเห็นไหม อ่าอันนี้คือเราเอามาให้ชมว่าพระองค์นี้เขา ชาวบ้านนะครับชาวบ้านเขาใส่กรอบไว้นะครับนี่ ไม่ได้ ไม่ได้ไปไม่ได้มาจากเจ้าสัวเจ้านายอะไรนะครับคือได้มาจากชาวบ้านเลยนะครับคือเขาใส่กรอบสแตนเลสนะครับ อา องค์นี้นะครับมี story นะพี่นะมี story เจ้าของเดิมเขาเล่าว่าเขาไปทำงานก่อสร้างนะครับเขาไปทำงานก่อสร้างแล้วเขาก็เขาได้มานะครับอันนี้เขาไม่บอกว่าเขาได้มาจากไหนนะพี่นะแต่เขาไปได้มาแถวเขตกรุงเทพนะครับ เขาได้มาเขตกรุงเทพนะพี่นะอ่าองค์นี้นะครับก็ เขาก็ใส่กรอบมานะครับเขาไม่บอกผมนะว่าเขาได้มายังไงนะพี่นะเขาก็ บอกแค่ว่าเขาไปทำงานก่อสร้างนะครับไปทำงานก่อสร้างแล้วเขาได้มานะ เขาก็แขวนอยู่นะพี่นะผมก็ไปแบ่งบูชามา อ่า แบ่งบูชามาก็คือได้มาแบบกรอบแบบนี้เลยนะครับได้กรอบแบบนี้เลยนะพี่เดี๋ยวผมแกะให้ดูพี่นะพี่ ผมให้พี่ดูส่องแบบนี้ก่อน เห็นไหม แค่ส่องอย่างนี้ก็เนื้อแบบตุบตับแล้วนะพี่นะ แค่ส่องแบบ ไม่ต้องแกะกรอบนี่ก็เนื้อตุบตับเลยพี่เห็นไหม ดูพี่ๆดูเม็ดมวลสารตรงนี้ดินี่เห็นไหมวัดระฆังเขามีเสน่ห์ไหมนี่นี่เม็ดเม็ดมวลสารตรงนี้นี่เห็นไหม อ่าเดี๋ยวผมแกะแกะให้ดูพี่เดี๋ยวผมแกะให้ดูนะ ต้องผมจะบอกราคาก่อนนะพี่นะองค์นี้นะครับผมจะบอกราคาก่อนนะผมจะแบ่งปัน พี่ๆนะ ผมขอ เก้าพันเก้าร้อย บาทพี่เลขสวยๆเลขมงคลเลย เก้าเก้าเก้านะพี่นะ เก้าพันเก้าร้อย บาท เก้าพันเก้าร้อย บาทนะเก้าสิบเก้า เก้าพันเก้าร้อย นะครับเก้าสิบเก้าคือ เก้าพันเก้าร้อย นะครับเก้าสิบเก้าคือ เก้าพันเก้าร้อย บาทนะพี่นะอ่าอันนี้นะครับเห็นไหมพี่ๆดู สวยทะลุกรอบนะครับเขาเรียกแบบนี้นะครับสวยทะลุกรอบนะพี่นะสวยทะลุกรอบนะครับนี่เห็นไหม วงแขนนะครับซอกรักแร้นะครับแขนทิ้งดิ่งมาหักศอกฟุบฟุบฟุบอย่างนี้นะครับ แล้วดูใบหน้าด้วยครับเห็นไหมพี่เนี่ยผมชอบเนี่ยครับเนื้อเขาตุบตับนะครับเนื้อ แบบนี้เขาเรียกว่าสวยทะลุกรอบนะพี่นะสวยทะลุกรอบเดี๋ยวผมแกะให้ดูนะพี่นะอันนี้เบื้องต้นผมก็แกะดูเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ ผมเอามาให้พี่ๆได้ดูว่า พระเขามาแบบไหนนะครับเขามาแบบไหนเขามายังไงนะครับ คืออันเนี้ยท่านใดเอาไปผมก็จะให้ไปกรอบนี้เลยนะครับอ่าให้กรอบเดิมๆท่านเลยนะครับนี่ ผมแกะให้ดูนะพี่นะแกะให้ดูเลยนะครับนี่ อ่าเนี่ย เห็นไหม นี่เลยนะครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวไป ปุ๊บพี่นะ อ่านี่เลยนะพี่เห็นไหม อ่าเนี่ยอ่าให้ดูใกล้ๆเลยนะพี่คราบแป้งนะครับเห็นไหม คราบแป้งผสมคราบเหงื่อนะพี่นะคราบแป้งผสมคราบเหงื่อนะครับนี่ คราบแป้งผสมคราบเหงื่อนะครับเพราะว่า อ่า พี่เขานะครับเขายัง แขวนอยู่นะครับเขายังแขวนอยู่แต่ว่าผมก็ไปตามง้อตามซื้อมานะครับ พี่ๆดูนี่เห็นไหมนี่ เนี่ยเห็นไหมเนื้อผง มวลสารที่ผมบอกนะครับเป็นโพรงๆเลยแล้วพี่ส่องดูเนื้อข้างในเนี่ยพี่ตามพื้นนะพี่เห็นไหม เห็นไหมเป็นเป็นก้อนๆเป็นไตๆเลยนะพี่นะเป็นก้อนๆเป็นไตๆเลยนะครับดูเส้นซุ้มนะครับพี่สังเกตนะครับเส้นซุ้มหวายผาซีกนะครับ อ่าเส้นฟุบวิ่งมาถึงกลางแขนเนี่ยเขาจะทิ้งตรงฟุบขึ้นไปแล้วหัก ซุ้มลงมาฝั่งนี้นะครับพี่เห็นไหม นี่ ตรงนี้จะมีเส้นลางๆนะครับ เส้นลางๆของอ่าเส้นใต้ฐานนะครับ อ่านี่อันนี้ก็เป็นฐานคมขวานนะครับอันนี้ก็เป็นฐานเขียงนะครับ อ่าเนี่ยครับเห็นไหมพี่ๆเนี่ยให้ส่องดูเนื้อเลยครับเนี่ยเนื้อข้างในเป็นไตๆเลยนะพี่นะเนื้อในในเป็นไตๆเลย นะครับ พลิกดูด้านหลังพี่เห็นไหม พลิกดูด้านหลังมันมีรอยปริไหมครับพี่มีรอยปริรอยแยะรอยแยกนะครับ นี่มีรอยหลุดล่อนของมวลสารนะครับเห็นไหม นี่นี่เนื้อนี่เห็นไหมเป็นโพรงๆเลยครับเนื้อ เป็นโพรงๆเลยนะครับเป็นโพรงๆ โอ้โหตรงนี้นี่เนื้อเน่าๆเลยนะพี่นะ เนี่ยตรงนี้เขาเนื้อเน่าๆช้ำๆเลยนะครับเนี่ย เนื้อเน่าๆช้ำๆเลยนะครับ อ่าเนี่ยดูดูด้านข้างพี่เห็นไหม ด้านข้างตัดเรียบร้อยนะครับแล้วก็โอ้โห เนื้อหนึบๆเลยพี่เห็นไหม เป็นมวลสาร นะครับนี่ โอ้โหนี่ บอกเลยว่าเนื้อจัดจ้านมากพี่เนื้อจัดจ้านมากนะองค์นี้เนื้อจัดจ้านมากอ่าผมแบ่งปันที่ เก้าพันเก้าร้อย บาทนะพี่นะผมแบ่งปันที่ เก้าพันเก้าร้อย บาทท่านพี่ๆท่านใดนะครับดูแล้วชอบดูแล้วถูกใจนะครับก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า นะครับส่วน ไอ ดี ไลน์ นะครับพี่ๆแอดไลน์ได้ที่ ที ที เอ็น เก้า แปด เจ็ด ที ที เอ็น เก้า แปด เจ็ด นะครับมามาเดี๋ยวเราผมส่องให้ดูนะเดี๋ยวผมลงกล้องให้ดูพี่ๆอ่าเนี่ยเห็นไหมครับพี่ๆนี่ตรงที่ผมบอกนะครับนี่เห็นไหมเนี่ยเม็ด เม็ดผงเม็ดมวลสารนะครับเนี่ยเห็นไหมเป็นโพรงในในเลยพี่แล้วพี่ดูตามพื้นนะ แล้วพี่ดูตามพื้นเขานะเขาจะเป็นเนื้อก้อนๆไตๆเลยนะพี่เป็นก้อนๆไตๆหนึบๆอยู่ข้างในเลยพี่เห็นไหม เห็นไหมนี่ อ๋อผมลืมบอกไปพี่นะผมลืมบอกไปนะครับใบหน้านะครับนี่ตามสเต็ปของผมการดูของผมเลยนะใบหน้ากลมเป็นลูกผลมะตูมนะครับลูกมะตูมนะครับเกตเอียงนะครับมาซ้ายมือซ้ายมือเราขวามือองค์พระนะครับอ่าซอกรักแร้ฝั่งนี้สูงกว่าฝั่งนี้นะครับแขนนะครับวงแขนทิ้งดิ่งลงมาหักศอกฟึบฟึบโยงฝั่งนี้เล็กน้อยนะครับนี่ตรงเท้าเนี่ยก็เห็นเป็นลางๆนะครับอ่านี่ผมลืมบอกไปนะพี่ๆนะ อ่าเดี๋ยวเรามาส่องกันเลยนะครับ เนี่ยพี่ๆเห็นไหมเนื้อ แบบนี้นี่เนื้อ A บวกบวกนะครับเนื้อหนึบๆนะครับพี่ นี่เห็นไหม โอ้โหนี่พี่อย่างที่ผมบอกพี่ๆดูเนี่ยอ่าดูดูดูพื้นในในครับเป็นไตๆเลยไหม อันนี้คือคราบแป้งบวกกับภาพคราบขี้เหงื่อนะพี่นะอ่า นี่เห็นไหม นี่นี่ดูนะครับพี่ๆโอ้โหนี่ สุดจัดประหลัดบอกจริงๆนะองค์นี้นะครับสุดจัดนะครับองค์นี้สวยจัดนะครับเนื้อหานี่จัดจ้านมากพี่ อ่าเนี่ยครับ ใครจะได้ไปครอบครองนะครับ ใครจะได้เป็นเจ้าของนะครับก็ผมเชื่อนะครับว่าพี่ๆนะครับพี่ๆ เอฟ ซี ผมทุกๆคนนะครับทุกๆท่านที่เข้ามารับชมนะครับเป็นผู้ที่ มากบารมีอยู่แล้วนะครับถ้าหากว่าท่าน ได้ ไปไว้ใช้ไปไว้บูชานะครับไป ขึ้นคอนะครับไปเสริมบารมีท่านให้เพิ่มยิ่งยิ่งขึ้นไปนะพี่นะเนี่ยพี่ๆดูเห็นไหมดูเนื้อเน่าๆนะครับตรงนี้นะครับ เห็นไหมเนี่ย เนื้อเน่าๆเลยนะพี่นะ อ่าเนี่ยครับมีราคาในใจนะครับบอกผมได้นะพี่นะมีราคาในใจใส่มาได้เลยพี่บอกโทรมาพูดคุยได้เลยนะครับมีราคาในใจครับ เนี่ยพี่ๆดูเห็นไหม ดูเนื้อเลยครับดูเนื้อหาเขานะครับ ตุบตับไหมพี่หนึบนุ่ม เห็นไหม โอ้โหนี่องค์นี้นะครับผมแบ่งปันที่ เก้าพันเก้าร้อย บาทนะพี่นะแบ่งพันแบ่งปันเลขสวยๆเลย เก้าพันเก้าร้อย บาทครับพี่เห็นไหม ดูเนื้อดิครับ อือหือนี่พี่เห็นไหมเนื้อเนื้อหานะครับ ต้องบอกว่าพระองค์นี้เขาใช้อยู่นะพี่นะเขาใช้อยู่นะครับเจ้าของเขาขึ้นคออยู่นะครับ ผมก็ไปตามซื้อมานะครับไปขอแบ่งแกมาแกก็ไม่อยากจะขายให้หรอกแต่แกก็เกรงใจนะครับ เนี่ยครับ เห็นไหมครับพี่ๆองค์นี้นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะพี่นะ อ่าเนี่ย อันนี้ก็ ทำไมเนื้อเป็นอย่างนี้นะครับพี่ก็ผสมขี้เหงื่อแหละครับ เพราะพระใส่กรอบสแตนเลสนะพี่นะพี่ๆดูแค่หน้ากระจกก็รู้แล้วครับพี่นี่เห็นไหมเหลืองเป็นไรเลยนะพี่นะ อ่านี่เห็นไหมครับ องค์นี้นะครับแบ่งปันที่ เก้าพันเก้าร้อย บาทนะพี่นะ แบ่งปันที่ เก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับใครได้ไปองค์นี้นี่ถือว่าคุ้มสุดๆนะครับ คุ้มมากนะพี่นะกับพระสวยๆแบบนี้กับราคาแบบนี้นะพี่ อ่าคุ้มนะครับคุ้ม ราคาแบบนี้นะครับเนื้อสวยๆแบบนี้นะ เก้าพันเก้าร้อย บาทนะพี่นะผมแบ่งปันที่ เก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ สนใจยังไงนะครับพี่โทรมาพูดคุยกันนะครับโทรมาพูดคุยกันต่อรองกันราคากันได้นะครับ ที่เบอร์ศูนย์ เก้า เก้านะครับ หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้านะครับ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า ส่วน ไอ ดี ไลน์ นะครับแอดไลน์ได้ที่ ที ที เอ็น เก้า แปด เจ็ด นะครับ ที ที เอ็น เก้า แปด เจ็ด นะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมไปแล้วครับผมสวัสดีครับ